กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะทุกคนนะวันนี้มาพบกับช่องเมวิภารหัสหรือว่า มายคราฟ นะคะ ในเพจก็เหมือนกันเมวิภารหัสนะคะ วิภารหัสนะคะ พิมพ์เข้าดีๆนะ ในเพจเราก็ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรมากนะคะ ก็จะมีแค่ YouTube กับ เพจนะที่เรา มีแต่เพจนั่นแหละที่ยังไม่ได้ลงนะคะทุกคนนะ วันนี้เมย์ก็จะพามารีวิว บ้านนะคะ อาจจะไม่สวยเหมือนกับคนอื่นที่เขาสร้างมานะคะ ทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะทุกคนนะ เปิดมาหน้าบ้านนะ หน้าบ้านก็จะเจอกับกองไฟนะคะซึ่ง เป็นกองแบบนี้นะคะ ทุกคนนะเอาไว้ผิงไฟหรือว่าเอาไว้นั่งจิบกาแฟหน้าบ้านเล่นนะคะ ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ ก็เอาไว้ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะ มามุมนี้ก็จะเจอกับ สวนดอกไม้ซึ่งจะเป็นสวนดอกไม้แปลงเล็กๆนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้ามาอีดูอีกนะคะ รอบๆบ้านก็จะแต่งเป็นไอ้ด้วยไอ้นี่นะคะเนี่ยไอ้เนี่ย หน้าบ้านก็จะเจอกระถางดอกไม้ประมาณ 2-3 ต้น 3-4 ต้นนะคะ อันนี้มุมนี้ก็จะเป็น เอาไว้เก็บของนะคะ ก็ มีก็ซึ่งก็จะมีประมาณ นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตะเกียงนะคะ หรือว่าไฟโคมไฟนั่นเอง เดินมามุมนี้ก็จะเป็น ปุ่มมุมอันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำซึ่ง บรรจุไม่ค่อยจะเยอะนะ แล้วก็ลืมใส่บันไดด้วยนะคะ เพราะว่า เจ้าวัวมันไม่อ๋อ เจ้าวัวมันมาแล้วมันก็กลับไปแล้วทุกคน แล้วเราก็จะเข้าไปดูข้างในบ้านนะคะ ข้างในตัวบ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไหม เปิดเข้ามาก็จะเจอประมาณนี้นะคะ ซึ่งกระจกเนี่ยเราว่า เนี่ยมุมเนี่ยข้างบนอะทุกคน เราเอะใจอยู่นะ นึกว่ามันจะใส่ไม่ ใส่ได้ แต่จริงๆแล้วเราก็เลยกระจกก็ต้องเลยประมาณนี้นะคะ เรานึกว่าจะได้ใส่ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ข้างในบ้านก็จะตกแต่ง อันนี้ก็จะมี ไอ้นี่ไอ้ตู้เก็บของนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็น ดอกไม้ประมาณนี้เราลองปิดประตูปิดประตูปิดประตู นะคะทุกคนนะ เดินเข้ามาอีกก็จะเจอเป็นโซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะติดกันกับห้องนี้นะ ก็จะมีเค้กอย่างอุ๊ย เผลอกินนะมีเค้กด้วยนะทุกคนเห็นปะ ก็มีเค้กอีกก้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ขับของแล้วก็เผาเตาเผาอะไรต่างๆนะ กับข้าวก็มีอยู่นะเอาไม่มีวะ นี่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 นะคะ ก็จะเป็นคุกกี้แล้วก็เนื้อกุ้งเนื้อไก่อะไรเงี้ยพายซอสอะไรเงี้ยก็มีสาหร่ายก็มีนะคะ แล้วก็อาจจะตกแต่งไม่ได้สวยเหมือน พวกยูทูบเบอร์เขาทำนะคะ ห้องนอนเราก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ มันก็จะมีแค่โคมไฟเล็กๆ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องใส่ของนะคะ แล้วก็เตียงนอนที่เรายังไม่ได้ปรับเลย อยากได้ไอ้เตียงนอนที่มันเป็นแบบ safe safe นิดหนึ่ง เอาเป็นสีนี้ดีกว่านะ โอเคนะคะ ให้มันสีตัดกันนะกับสีขาว นี่มันจะขาว เอ้ย นี่มันจะสีขาวเกินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับ มายคราฟ นะคะ ไว้ ถ้ามีอะไรมากเดี๋ยวเราก็ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็น เสาหลักนะคะ เราก็ จะมีประมาณนี้เจ้าวัวนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตีไม่ได้นะคะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นมุมเอาไว้นอนนะคะ เสร็จไหมเสร็จเสร็จไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปชมใหม่ๆนั่นเองนะเอ้ยทุกคนเราลืมบอกว่ามันมีหมู่บ้านด้วยนะข้างบนนะที่เรามาสร้าง มันจะมีข้างบนด้วย นี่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 ทุกคน มันจะมีหมู่บ้านอยู่นะเนี่ย เราไม่ได้สร้างนี่นี่จะเป็นบ้านหลักของเรานะคะ ที่เราสร้างไว้ บ้านหลักของเราก็ไม่มีได้มีอะไรนะคะ ก็จะ โอเคเดินเข้ามาก็จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนบ้านหลังนี้มันจะใหญ่กว่าบ้านหลังนั้นนะ เอ้ยเหมือนเรายังไม่ได้ใส่ไอ้กระจกด้วยแฮะ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะคะ นะโอเคนี่ก็จะมี โอเค บ๊ายบายค่ะ